อันนี้อยากรู้มาก มา ถามเลย ว่าสองคนเนี้ย จะแบบ อันนี้ยังไม่เคยถามเลยนะ มันจะเป็นไพ่ที่แบบ ยังไม่เคยแบบถาม แล้วก็ยังไม่เคยมีใครถามด้วย ว้าย ส่งหมวกมาแล้วด้วย ต้องเปิดแล้วแหละ มีใครอยากส่งอีกส่งมาได้นะคะ ถ้าชอบก็ตึ้ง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  support กันด้วย support กันด้วยนะคะ support กันด้วย กดมารัวๆ support กันได้เลย support กันได้เลยนะคะ อุ้ยตื่นเต้นว่ะ เปิดสดแบบนี้แล้วตื่นเต้น มา คำถามก็คือ โอ้ยได้หมวกเยอะเลย ขอบคุณครับ หมวกมาแล้วต้องเอ๊ะด้วยนะ โอ้ยได้ได้มา เดี๋ยวจะทำให้ ทำเอ๊ะยังไง ผมมันมากเลยอะวันเนี้ย โอ้ย อันนี้หมวกแบบ อันนี้หมวกแบบอะไรอะแบบวัยรุ่น วัยรุ่น แอะ <laughs> อ่ะ โอเค มา เปิดกันดีกว่า คำถามนี้นะคะ เราจะมาถามไพ่กัน เราจะมาถามไพ่กัน เมื่อกี้แอบเห็นหมวกแล้วนะ อืม เราจะมาถามไพ่กันว่า อิง เอ่อ อิงฟ้ากับชาลอตนะคะ เขาเนี่ย จะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกัน แล้วอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยไหม หรือไพ่อยากจะมาเตือนอะไร ก็ให้บอกด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังนึกถึงปกในหนังซีรีส์ที่เขาเล่นด้วยกัน โอเค อืม เขาจิ้นกันจริงไหมถามจริง เพราะว่าไพ่ที่ได้มาคนต้องกรี๊ดมากแน่เลยอะอืมเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวขอเปิดสีดำด้วย อืม ตอนเนี้ยเราไม่รู้ แต่มันในอนาคตข้างหน้า มันจะมีประมาณว่ามีคนหวง มีคนหวงแล้วก็หึง แพมบอกไม่ได้ว่าใคร <laughs> หน้าเหมือนปอมแปมเลยคือใครวะ ฮะ อันเนี้ยคือด้วยความที่แพมไม่รู้นะว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงหึง วันหนึ่งอ่ะ คือสองคนนี้อ่ะ คือตอนนี้เขาเป็นคู่จิ้นกันอยู่ใช่ แต่วันหนึ่ง พี่ไม่รู้นะ พี่ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครหวงแม่ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ดูกันเอง แต่ไพ่ใบนี้ความหมายคือมีคนหึงและมีคนหวง ในอนาคตเลยไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการที่จะมาเป็นคู่จิ้นกันต่อหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนในหรือคนนอก แต่ว่าไพ่ที่ออกมา คือ อันนี้ไพ่อิงฟ้ากับชาลอตไง ที่ทุกคนถามว่าเขาอะจะอยู่เป็นคู่กันไปอีกนานแค่ไหนอะไรแบบเนี้ย คือไพ่อันเนี้ยความหมายของมันคือ มันมีไพ่เกี่ยวกับ อุ้ย เธออย่ามายุ่งกับคนนี้นะ หรือแบบหวงอะ หวงอะไรอะ ไม่เข้าใจ ใครหวงใคร จะให้ถามไพ่ต่อปะล่ะ ฉันก็งงอะ บอสเหรอ ห่วงทำไมอ่ะ ใช่ อาจจะเป็น เป็นแบบพอเขาเติบโตเขาอาจจะแบบไปเจออะไรไหม หรือแบบแฟนจริงๆของเขาในอนาคตทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะว่าน้องๆเขาก็ต้องเติบโตไปมีครอบครัวหรืออาจจะแบบวันหนึ่งมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรสักอย่างจริงๆหรือเปล่าในอนาคตเราไม่มีทางรู้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมด หรือค่ะ หรืออาจจะเป็นชาลอตหึง <laughs> หึงอิงฟ้าหรืออิงฟ้าหึงชาลอตหรืออะไรยังไงอะดูกันเองอะถามไพ่สถานการณ์หมายถึงหึงอะไรใครคะ มันเป็นยังไงสองคนนี้ โอ้โห The World สองคนนี้เกิดมา เขาเรียกว่าศีลเสมอกันจริงๆเนาะ นี่ว่าบอสคุมแหละ แต่บอกได้เลยว่าได้ไพ่ The World ก็ไม่ ไม่ธรรมดานะ เพราะว่าไพ่ The World แปลว่า ความ ความที่แบบว่าเหมือน เป็นไพ่ใบสุดท้ายของสำรับ ที่แปลว่าครบสมบูรณ์แบบ แล้วก็ แปลว่าเหมือนแบบ มันสุขสมหวังเนาะ เจริญอะ เรื่องงามมันเจริญอะ อ่ะเธอดูกันเอาเอง ดีมากเลยฉันเบื่อมากเลยฉันจับไพ่ให้เธอสองคน ดีสุดๆไปเลยทำไมฉันจับฉันจับให้ตัวเองฉันไม่ได้ไพ่ที่ดีอะไรขนาดนี้เลยนะจะบอกให้รู้ งงใจ ใครหึงใครอันนี้ไม่รู้จะถามปะล่ะว่าใครหึง ถามปะล่ะ เผื่อไพ่มันบอก จะถามปะล่ะ ใครหึงอุ้ยเดี๋ยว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 ไพ่เมื่อกี้ต้องเอาออกมาก่อน ไม่งั้นมันไม่ได้ ไอ้ไพ่ที่ ไอ้ไพ่ที่ถามเมื่อกี้ต้องเอาออก กดตะกร้าด้วยใช่กดตะกร้าด้วยตอนนี้แพมขายเอ่ออ่ะ เซรั่มใครหมดแล้วยังกดตะกร้าให้หน่อย ช่วย ช่วยอุดหนุนเซรั่มแพมหน่อยเซรั่มทาหน้า ทาแบบริ้วรอยทาตีนกาทาคอทาได้หมดเลย เซรั่มของพี่ณวัฒน์ทาได้ทั้งหน้าทั้งคอกดตะกร้าแล้วชำระเลย ค่าครูค่าครูค่าครูเร็วๆฉันอยากเปิดต่อว่าใครหึงใครเร็วๆฉันอยากรู้แล้ว <laughs> ฉันอยากเปิดเองแล้วฉันอยากรู้ว่าใครหึงใครหรือคนอะคำถามคือเราจะถามแบบนี้เราจะถามว่าบุคคลภายนอกที่หึงหรือเขาหึงกันเองดีวะ ถ้าหึงกันเองอะมันต้องออกมาสองคนเว้ย แต่ถ้าคนภายนอกอะมันก็จะออกมาอาหาไพ่นู้นไม่เจอแล้วไม่เป็นไรรวมสำรับแล้วถามใหม่ ส่งสติกเกอร์กันมาก็ได้นะถ้าไม่อุดหนุนน่ะ support กันหน่อยเร็ว support กันหน่อยเร็วเหมือนหมาพุดเดิ้ลเลย เร็วขอคอกี้ก็ได้เร็วอืม เร็วเร็วเร็วจะเปิดแล้ว ปวดหลัง คำถามนะคะ คำถามคือ เอ๊ะ ได้หมวกแล้ว เอ๊ะ โอเค อ่ะ ว้าย ได้ดอก เอ้ย ไม่ใช่ดอกไม้ ได้ เอ่อ หัวใจ ใส่หมวกจนหัวอยู่ เปิดเลย อ่ะ คำถามนะคะ ก็คือ อุ้ย เมื่อตะกี้นี้ที่บอกว่ามีคนหึงอ่ะ ใครหึงใคร ใครหึงใคร เธอ ก็น่าจะมันไพ่ใบนี้มันแปลว่าคู่ <laughs> สองคนเขาหึงกันเองเหรอ บ้าจริงเหรอ บ้า หึงกันจนแก่จนเฒ่าเลยเหรอไหวเหรอ ดูดิกอดแขนกันนะ เธอเขากอดแขน Oh my god เธอด้วยความที่ฉันก็แบบ เอาเอาไว้ว่าฉันก็ติดตามน้องนะ แต่เอาดีๆเธอพวกเธอ พวกเธอต้องต้องเล่าให้ฉันฟัง คือเขา คือเขาชอบกันจริงๆใช่ไหมหรือยังไง เธอต้องบอกความจริงกับฉัน งั้นฉันถามไพ่เลยได้ไหมว่าเขาชอบกันจริงๆหรือเปล่า ฉันถามไพ่ได้ไหมอนุญาตให้ถามไหมหรือไม่ต้องถาม <laughs> จะให้ฉันถามไหม ว้ายตายแล้ว Oh my god Oh my god กดหัวใจมาถ้าถึง หนึ่งพัน คนฉันจะเปิดว่าสองคนนี้เขาชอบกันจริงๆหรือไม่ใช่ เร็วกดหัวใจมารัวๆคนต้องดูเยอะๆคนต้องสนับสนุนแล้วก็ช่วยอุดหนุนน้ำพริกช่วยอุดหนุนอะไรก็อุดหนุนมา วันนี้ฉันยังขายไม่ถึงสิบกระปุกเลยนะจะบอกความจริง เนี่ยฉันปัดขวานะทั้งหมดที่ขายได้มีเจ็ดกระปุก ฉันน่าเอ็นดูนะเธอ ฉันไลฟ์ตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง นี่สองชั่วโมงเอ้ยหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที ฉันพูดจนเจ็บหลัง เร็วช่วยกันอุดหนุนเร็วๆ กดตะกร้าให้พี่แพมกันหน่อยเร็ว เร็วกดตะกร้าพี่แพมกันหน่อยเร็ว กดตะกร้าพี่แพมกันหน่อยจ้า กดมาเลย มีคนซื้อยังรุ่นรุ่นรุ่นฉันก็อยากรู้ฉันอยากรู้ว่าสองคนนี้ อ่ะแค่ฉันนึกถึงเขาในซีรีส์ฉันก็แบบฉันต้องได้ไพ่ที่บอกความจริง เอาล่ะ หัวใจ สองพัน เค แล้ว กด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 ตึ้ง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 คนต้องมาดูกว่าคนต้องมาดูเยอะกว่านี้เพราะมันเป็นคำถามที่แบบ มันเป็นคำถามที่คือสุดมากนะเธอ เธอไม่อยากรู้หรอว่าว่าพลังงานไพ่มันจะบอกยังไง อยากรู้อยากรู้รีบรีบกดคนจะได้มาดูเยอะๆสองแสนแม่ไม่ใช่สองพัน <laughs> นิ้วล็อกค่ะล่าสุดถ้าฉันช่วยกดได้ฉันช่วยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฉันช่วยไม่ได้เลย หมวกมาเอะด้วยนะคะน่ารักได้เดี๋ยวเอะให้ แต่ผมตอนนี้คือไม่สวยเลยเอาหมวกมาเดี๋ยวฉันจะเอะให้เอะ ทุกคนไปตามแฟนดอมค่ะมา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  เร็วๆฉันอยากเปิดแล้ว ฉันอยากเปิดแล้วฉันอยากเปิดแล้วฉันอยากเปิดแล้วฉันอยากเปิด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 เรามาดูกัน ฉันจะนึกถึงอิงฟ้าชาลอตในซีรีส์เลย ฉันจะนึกถึงสองคนนี้ในซีรีส์เลยแล้วฉันจะถามไพ่ ว่าสองคนนี้ เขาชอบกันจริงๆไหม เอาแบบตอนนี้หรือว่าเมื่อก่อนคือคือเอาตอนความรู้สึกตอนนี้ใช่ไหม คนครบหนึ่งพันฉันเปิดเลย แล้วจะถามถึงสแน็คกับไผ่หลิวด้วยว่าเขาจะชอบกันจริงไหม เธอต้องช่วยให้มีคนดูเยอะๆแล้วฉันจะเปิดให้อ่ะสองเอาคนเอาทีละคู่ก่อนอ่ะเธอจะได้รู้ ตอนนี้เธอต้องเธอต้องส่งสติกเกอร์มาเธอต้องรัวมาก ฉันเปิดให้ขนาดนี้ฉันกล้ามากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวฉันเปิดให้หมดฉันจัดให้ วันนี้ฉันจัดให้อ่ะแปดร้อยยี่สิบสองแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกครบพันเปิดทันที อ่ะขอเทียร์กับพิมพ์ด้วยฉันฉันจัดให้วันนี้ฉันบอกว่าฉันจัดให้ขอดื่มน้ำก่อนเตรียมตัวเลยเตรียมตัวกรี๊ด อ่ะอ่ะ โอเค โอเค กินน้ำก่อนเดี๋ยวกรีด เดี๋ยวกรีดลั่นห้อง อ่ะ อิงฟ้ากับชาลอตอุ้ยแปดร้อยยี่สิบแปดกว่าจะขึ้น พี่แพมขึ้น พี่แพม shipper ไอศครีม cone เส้นไอศครีม cone and อ่าดอกไม้ เร็ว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 อยากเปิดแล้วแปดร้อยสามสิบเร็วอีกแค่ร้อยเจ็ดสิบคน อีกร้อยเจ็ดสิบคนเปิดทันที เปิดทันที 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 เรียกคนมาดู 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 เรียกคนมาดูเดี๋ยวนี้ ฉันปัดขวา อุ้ยคน สั่งซื้อฉันเก้าคนแล้ววันนี้ฉันดีใจมาก ฉันดีใจมากว่าอยากจะร้องไห้ ซื้อกันตั้งหลายกระปุก เก้ากระปุก <laughs> แน็กหลิวมาแล้ว เร็วๆแปดร้อยห้าสิบแล้วมันดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขากำลังจะเปิดไพ่อิงฟ้ากับชาลอตว่าเขาคู่จิ้นกันจริงหรือเปล่า
จริงป่ะ อ๋อ
ฉันตื่นเต้น อิงหลอดมารายงานตัวค่ะอุ้ย จริงเหรอ มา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 เร็ว ติดตามแล้วค่ะแน็กหลิวเออน้องๆคะอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็น account ฟิตกับแพม เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเวลาเราอยากจะดูดวงกันน่ะ เราจะมาดูดวงกันอีกไลฟ์หนึ่งชื่อว่า อะไรนะ
แม่หมอมีมง
account แม่หมอมีมงนะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะติดในลิงก์ทีให้เผื่อใครไม่รู้
อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาตามแพมในด้อมเดี๋ยวจะติดให้อีกรอบนึงว่าไปไปติดตามกันตรงไหน วิแปดร้อยแปดสิบห้าเร็วเร็วเร็วอีกร้อยเดียว เปิดแล้วเร็ว เร็ว เร็ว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  อิงฟ้ากับชาลอต แม่หมอมีมง อ่ะเก้าร้อยแล้ว เร็ว
กดตะกร้าด้วยกดตะกร้าด้วย
อืม กดตะกร้า นี่ฉันไลฟ์จะถึงสามทุ่มแล้วนะเนี่ย
จริงปะ
โอ้แบบสุดๆเลยอะ เทียพิมพ์ อ่า เดี๋ยวได้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดเก้าร้อยห้าแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ ฉันอยากถามแล้ว เร็วเร็วเร็วแปดเก้าร้อยยี่สิบสามแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กัน แต่เธออยากคือทุกคนต้องส่งจิตนะ ส่งจิตมาให้แพมนะ ไอตอนที่แพมกำลังแบบสับไพ่อ่ะ ให้ทุกคนนึกถึงอิงฟ้ากับชาลอตพร้อมกันเลย โอเคปะให้ทุกคน นึกถึงอิงฟ้ากับชาลอตพร้อมกันเลย ส่งจิตมา แล้วเราก็จะมารู้พลังงานกัน
อ๋อไม่เปิดแอร์ห้องนี้อ่ะ
โอ้เขาไม่ได้เปิดหรอ เขาว่าทำไมเขาร้อน ให้หายกูไปเปิดตรงนู้น อามาอีกสี่สิบเก้าคนกึ่ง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  ทุกคนเดี๋ยวมาหลับตาพร้อมกัน แล้วมาลุ้นพร้อมๆกันสื่อจิตไปพร้อมๆกัน ฉันนอนมาก
นี่
เอ้ยน่ารักอ่ะ แน็กหลิวมาลางานตัวแล้วค่ะ ได้มา ลุ้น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 อ่ะ ต้องหนึ่งต้องครบหนึ่งพันเนาะ
ต้องครบหนึ่งพัน
ต้องครบหนึ่งพันเนาะ อยากเปิดแล้วทุกคนทำไมคนกว่าจะขึ้นช้าอย่างนี้ ใช่เดี๋ยวเปิดอิงล็อตให้ก่อน เดี๋ยวเปิดของอิงล็อตให้ก่อน วันนี้ฉันขายน้ำพริกไปเก้ากระปุกขอเลขสิบได้ไหมจะได้เป็นอิงฟ้ามหาชนเร็วๆจะได้เป็นอิงฟ้ามหาชนเร็วๆขออีกกระปุกนึง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
ต้องต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ใช่
ใช่ใช่เดี๋ยวพิมพ์ขออีกกระปุกหนึ่งขอน้ำพริกอีกกระปุกหนึ่งเร็วๆให้ครบสิบเป็นอิงฟ้าจะยิ่งแม่นเร็วๆซื้อก่อนให้ครบสิบ
เป็น
ของอิงฟ้าปีที่สิบใช่ไหม
อิงฟ้าปีที่สิบ
อิงฟ้าปีที่สิบเร็วๆ
ใช่
วันนี้ก็จะครบสิบกระปุก ใครจะเป็นคนที่สิบ มาเร็วๆ ใครจะเป็นคนที่สิบอ่ะจับให้อิงฟ้า ไหนยังไม่ขึ้นมา
รอก่อนรอก่อน
New followers total view
ต่อไปให้ไปไปนู่นนะ
เร็วอีกยี่สิบกว่าคนแล้วตาฉันจะเปิดแล้
แม่หมอมีมงแม่หมอมีมง
ว อีกแล้ว มาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะขึ้นละ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตายแล้ว ฉันตื่นเต้นมากนะเธอ ว้ายอีกสองคนฉันเตรียมตัวสับ ว้ายอีกหนึ่งคนหนึ่งพันแล้ว มา อุ้ย มาค่ะ ขอให้พลังงานนะคะพลังงานจักรวาลรอบๆตัวเราตอนนี้นะคะรวมถึงทุกคนเลยที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ส่งจิตนะคะ แล้วก็นึกถึง นึกถึงอ่า นึกถึงชาลอตแล้วก็อิงฟ้านะคะให้นึกตอนนี้เลยหลับตานึกเลยจะนึกในเวอร์ชั่นที่กำทำอะไรอยู่ก็ได้อะขายของกันอยู่หรือ กำลังอยู่ในซีรีส์หรืออะไรก็ได้อะแล้วแต่ แล้วจับมาใบหนึ่งซึ่งคำถามนะคะก็คือสองคนเนี้ย เขาชอบกันจริงๆไหม จุดเทียน เธอรู้ป่ะ คำแปลของไพ่จุดเทียนเปิดดิฉันจำไม่ได้ แต่เท่าที่จำได้ มันคือการจุด sparkling มันเขาเรียกว่า like a sparkle right like คือคนมันจะชอบกันอ่ะมันก็ต้องมีการจุดไฟไหมอ่ะไฟที่กำลังแบบลุกโซนอ่ะเธอใครก็อ่านได้ป่ะ
อืม
ฉันว่ามันใช่นะ ฉันว่ามันเริ่มจุดติดกันแล้วนะ เปิดเลยเอาเอาเอาไอเขาจะได้เชื่อกันไม่ใช่ฉันแบบงงๆเปิดไอ้นี่เปิดไพ่ทำดีสมหวัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใบที่ศูนย์สามจุดเทียนความหมายคืออะไรเอาให้มันตรงแบบตามอาจารย์ที่ทำไพ่ใบนี้เลย ฉันจะได้ไม่มั่วเอาตามอาจารย์ที่ทำไพ่นี้เลย สมองไหล <laughs> ต้องถามว่าติดหรือไม่ติด อืมต้องถามว่าติดไม่หรือไม่ติดใช่ปะ เจอปะ
มันเป็น YouTube อ่ะ
ไม่มันจะมีเป็นไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยวนะ
ขออีกใบ อ่าฉันจะไม่มั่วนะทุกคน ใบที่เป็นอ๋อไม่อันนี้มันเป็นใบที่ยังไม่ได้จุดนะ อันนี้เทียนยังไม่ทันโดนจุดนะ นี่ไง จุดเทียน นี่ไพ่จุดเทียน อ่าเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคน อ่ะอยู่หาเลย อ่ะถามต่อแต่ไพ่อ่ะ ก็คือ หลังไพ่ได้ไพ่ที่เป็นหลังไพ่อ่ะ เด็กเขาได้ไพ่ที่เป็นหลังไพ่กันแล้วก็จะบอกตัวเลขได้เลขศูนย์สามนะคะ อ่ะขออีกใบก็อีกใบแต่ว่าระหว่างนี้ให้แอดมินอาร์ตหาความหมายของจุดเทียนนะคะ
เราเราน่าจะมีหนังสือป่ะ
ไม่ไม่ตัวนี้ไม่มีหนังสือค่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่มีหนังสือ ใช่ ไพ่จุดเทียนแป๊บหนึ่งนะไพ่จุดเทียนเบอร์ศูนย์สาม ฉันว่าคนอื่นเขาค้นหาเร็วกว่าฉันอีก แม่งแอดมินฉันก็ช้าเหลือเกิน ทำไมหาไม่เจอ ความหมายไพ่จุดเทียนไงฮู จะเปิดไพ่ต้องขออนุญาตไหม เออจริงๆแล้วอ่ะ อืม ไม่แน่ใจ ถ้าให้พูดแบบตรงๆ อันนี้ไม่รู้ แต่เราก็ไม่ได้ถามอะไรที่ ที่ที่มันแบบว่าไปในทิศทางที่ที่เอาเป็นว่ามันเป็นคำถามที่ เอฟ ซี เขาอยากรู้แล้วกัน นี่ว่าไม่ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ ไม่น่าจะมีอะไร จะเปิดไพ่นี่อ่าโอเคจะติดไม่ติดรุ่นรุ่นอีกใบเลยอนาคตอ่ะเดี๋ยวถามอีกใบก็ได้ ถามใบอันนี้ก็ได้ สีดำ ระหว่างนี้อยู่หาให้เจอ หาให้เจอเพราะว่าไพ่จุดไฟนี่ฉันไม่รู้ ชอบกันจริงไหมคือเอาจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราอยากรู้แล้วเราก็ลองให้พลังงานมันช่วยตอบมันก็ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ต้องไปคีซีเรียสเราดูกันแบบว่า ให้แบบว่าเขาเรียกว่าเขินในใจ น้องเคยบอกว่าไม่ให้ดูนะ จริงค่ะไม่ได้เอาดวงเขามาไม่เป็นไรจริงอย่าไปซีเรียสทุกคนรู้กันแค่นี้พออ่ะจะให้เลิกดูปะล่ะเอายังไงพวกเธอเป็น เอฟ ซี นะพวกเธออยากนี่แพมเปิดตามที่พวกเธออยากดูไม่อยากมีแบบปัญหานะจ๊ะถ้ามีปัญหาก็จะหยุดก็จะหยุดดูเดี๋ยวนี้ ถ้าก็จะหยุดดูเดี๋ยวนี้เลย จะหยุดดูเดี๋ยวนี้เลยงั้นถามเรื่องอื่นถ้าถ้าไม่สบายใจก็ถามเรื่องอื่นเลยถ้าอย่างนั้น แต่ว่าไพ่ไพ่ไพ่จุดเทียนถือว่าแพมว่ามันความหมายมันอะเหมือนการจุดเทียนมันคือการจุดแสงสว่าง การทำให้มีไฟการทำให้มีพลังงานอะไรบางอย่างถูกปะ เออในความหมายนะ อุ้ยแพมไม่กล้าดูแล้วอะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่ได้ไปขออนุญาตเขานู่นนี่นั่นแต่เนี่ยเรามาดูตามแบบ เอฟ ซี ถามคือคนเรามีสิทธิ์จะถามอะไรก็ได้การดูดวงเราสามารถถามแทนบุคคลที่สามได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะถามแบบไม่ได้เปิดเผยเอออันนี้ก็ มันมันเป็นการไลฟ์ดูดวงแบบ แบบทุกคนขอมาเราไม่ได้ไลฟ์ดูดวงแบบตั้งคำถามเอง เอาไปตกลงกันก่อน ไปตกลงกันก่อน หรือว่าถามเรื่องอื่นไหม เอาเรื่องอื่นไหมจ๊ะ หรือไม่ก็ไปเรียกบอสมา
บอสไลฟ์
ไปเรียกให้บอสถามคือจบ
บอสไลฟ์อยู่หรือเปล่า
อืม
หาไม่เจออะมันต้องเป็นหนังสือของมันโดยเฉพาะอะ
ใน YouTube ไปเปิด จุดเทียน บอกได้แค่นี้แหละ ไม่อยากดราม่า นายกคนใหม่ เปิดแล้ว น่าจะได้คนใหม่แหละทุกคน ถ้าในเรื่องของการ